สวัสดีค่ะ วันนี้ครูเดียนะคะ ก็จะสาธิตวิธีการเขียนสีน้ำนะคะ ในภาชนะที่เป็นขวดใสนะคะ หรือว่าขวดแก้วนะคะ สีที่ใช้ค่ะ วันนี้ครูเดียใช้สีของสีน้ำหลุมนะคะ ของยี่ห้อ พิลิแกนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ร่างภาชนะขวดแก้วนะคะ ด้วยดินสอสีก่อนนะคะ และลงจากสีอ่อนไปก่อนนะคะ ลงจากสีอ่อนแล้วค่อยๆไล่ไปหาสีเข้มนะคะ ประเภทของหุ่นนิ่งก็มีหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาชนะที่มีพื้นผิวมันวาว พื้นผิวด้านนะคะ หรือว่าพื้นผิวโปร่งใสนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของหุ่นนิ่งนะคะ เก็บรายละเอียดดีเทลของตัวอักษร เอ่อ ฉลากโลโก้ที่อยู่บนขวดนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการเขียนภาพหุ่นนิ่งภาชนะพื้นผิวโปร่งใสแล้วนะคะ